สวัสดีครับวันนี้มาดูเมาส์กันนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เมาส์มีไฟราคาไม่แรงนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันตัวนี้ของ MD นะครับ จะเป็น MD BC 130นะฮะตัวนี้จะเป็น 7 Color LED นะฮะ ก็จะมีไฟอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็น gaming นะฮะก็เป็นเมาส์ gaming อยู่ นะครับซึ่งก็ปรับระดับได้อยู่ประมาณ3ระดับนะฮะก็800 1,200แล้วก็1,600นะครับ โอเค นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็รุ่น นี้ก็ใช้ได้กับ Windows นะฮะเสียบ USB ก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ได้ตั้งแต่ XP จนถึง Windows 10 เลยตัวนี้นะครับ มาดูรายละเอียดสินค้ากันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเมาส์มีสาย ธรรมดามีไฟ นะครับ ซึ่งก็ รูปทรงนะฮะก็เข้ารูป นะครับโค้งเว้ารับ กระชับมือนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ รูปทรงอันนี้เป็นเรียวแหลมนะฮะ โอเคแล้วก็มีลูกกลิ้งแล้วก็มีปุ่มปรับพวก DPI นะอยู่ตรงกลางอันนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกก็จะเป็นเมาส์มีไฟนะฮะ ก็ สำหรับเริ่มต้นสำหรับคนอยากมีไฟเอาพื้นฐานราคาไม่แพงกันเลยนะฮะตัวนี้ นะฮะ ของ MD นะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของไฟกันนิดนึง ครับ ก็อย่างที่บอกตัวนี้นะครับ ไฟก็จะปรับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็น 7 Color LED นะฮะ ก็ขึ้นตามลายเส้นสายของตัวเมาส์นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ออกแบบไว้สวยงามอยู่แล้วนะครับ DPI แล้วก็กดปุ่มปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่ลูกกลิ้งก็ ลื่น กระทัดรัดนะฮะ นี่ มีไฟนะครับ ด้านหลังก็ตามขอบ ของตัวเมาส์ตรงนี้ฮะ โค้งเว้ารับกับมือกระชับนะฮะ จับแล้วก็ กระชับนะฮะ ไม่ลื่นไม่หลุดนะฮะ ก็ควบคุมได้ดีนะฮะ อะไรครับ เมาส์ตัวนี้ก็ราคาประหยัดนะฮะใครอยากได้อยากลองตัวนี้ก็ของ MD BC 130 ตัวนี้นะครับก็เป็น gaming มีไฟรุ่นเล็กราคาประหยัดจับต้องได้ซื้อหากันได้นะฮะ สำหรับคนที่อยากเริ่มมีไฟพื้นฐานกันเลยนะครับ ตัวนี้โอเค ก็รายละเอียดของเมาส์ตัวนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ